Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ เราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัพพยุทธวิญญาจารย์ ตอนนี้เรามีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้ว และมันก็เข้าพร้อมกันทุกเซิร์ฟ ไม่ว่าคุณจะเล่นอยู่เซิร์ฟไหน มันก็เข้าพร้อมกันนะ นั่นคือ Summer Carnival เป็น skin นิ่งหลงกับน้องเซียงเซียงนั่นเองแม่เดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายกิจกรรมกันเลยว่าเล่นยังไงสายฟรีสายเติมเนี่ยได้กันเท่าไหร่นะ ส่วนกิจกรรมก็จะอยู่ใกล้เซียงเซียงเลยนะครับผมใกล้อีเวนต์เลยนะ ก็เข้ามาตรงนี้ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ผมทำคลิปไปแล้วเมื่อวานนี้ทุกคนก็คงจะเห็นรูปแบบแล้วอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้โดยผมบอกผิดนะครับผมในเมื่อวานนี้ซึ่งค่าโชคดีเนี่ยมันมีอยู่ที่ 60 <laughs> นะผมขอโทษด้วยเมื่อวานนี้ผมบอกว่า 50 ใช่ป่ะที่จริงอ่ะมัน 60 แล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะ ดังนั้นสายฟรีก็หาเพียงแค่ได้ 3 วัน โดยวันนี้ผมก็จะมาสอนการคำนวณนะว่าต้องใช้บัตรตั๋วสุ่มเท่าไหร่ใช้เพชรเท่าไหร่ในการสุ่มถึงจะได้ skin นิ่งหลงกับเสียงเสียงมา แต่ก่อนอื่นสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ไม่ต้องห่วงเรื่องแฮกเรื่อง refund ทางร้านเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงตี 2ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็ไปใช้บริการได้ โดยสำหรับสายฟรีนะครับผมเมื่อเข้าร่วมเล่นป่าสิงโตอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อวานนี้ก็คือการลง dungeon เหมือนเราปกติแหละหาวงแหวนบ้างลาตีกระดูกวิญญาณเอ้ยไม่ใช่ตีกระดูกวิญญาณสำรวจรังอสูรนั่นแหละตีกระดูกวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมีโอกาส drop บัตรสุ่ม Carnival นะโดย limit อยู่ที่ 50 ใบต่อวัน หรือพูดง่ายๆว่าก็ประมาณสุ่มได้ 5 ครั้งต่อวันนั่นแหละ และทีนี้สายฟรีได้เท่าไหร่ล่ะ ในเมื่อมัน limit อยู่ที่ 50 ดังนั้นเนี่ยคุณก็หาให้ได้แบบครบ 50 ทุกๆวันนะ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องคิดเลขมาก่อน ผมเอาเครื่องคิดเลขมาแล้ว ทีนี้นะครับผมก็จะได้ 50 รวมๆแล้ว 3 วันคุณจะได้อยู่ที่ 150 ใบใช่ไหมเอ้ยใช่ 150 ใบ ทีนี้ 50 ใบเท่ากับ 5 ครั้งก็ลบเลข0ออกนะครับผมก็จะเป็นอยู่ที่ 15 ครั้ง ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะมีแต้ม lucky โชคดี 15 ครั้ง ที่เหลือล่ะ นั่นก็คือเหลืออีกประมาณ 60 ใช่ไหมล่ะ คุณก็เอาไปลบกับ 60 เลยนะอ่ะพอลบไป60 คุณก็จะเห็นเนี่ยตัวเลขแบบนี้นะครับผมเลข 45 อะไรประมาณนี้นะทุกคนก็ลองหาดูก็เอา 45 อ่ะ 45 เดี๋ยวก่อนเก็บ 45 ไว้นะ เพราะว่าเหลือแต้มโชคดีอีกประมาณ 45 คุณถึงจะการันตี อันนี้ผมพูดถึงในรูปแบบของการันตีนะ บางคนอาจจะออกก่อนออกตั้งแต่ 45 60 อะไรประมาณนี้ โดยที่ผมสุ่มในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆ 40-50 ก็ออกแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมก็จะมีบัตรสุ่มก็จะเป็น 10 ใบนะ 10 ใบเท่ากับ 98 10 ใบนี่ไม่ใช่การสุ่ม 10 ครั้งนะ 10 ใบเท่ากับการสุ่ม 1 ครั้ง หมายความว่า 98 เพชรเนี่ยเท่ากับการสุ่ม 1 ครั้งอ่ะทีนี้เราก็กลับไปที่เครื่องคิดเลขเราเหลืออีกประมาณ 45 แต้มใช่ไหมเราก็ทำการคูณ 98 เข้าไปเลย นี่คือจำนวนเพชรที่คุณต้องใช้นะครับผมสำหรับสายฟรีนะ นี่คือการันตีแบบการันตีอ่ะเอาการันตี จริงๆมันอาจจะถูกกว่านี้ เพราะว่าคุณอาจจะสุ่มได้ตั้งแต่ 35 ใบ 45 ใบแรกนะครับผมวันนี้ผมจะสุ่มประมาณตอน live stream 5โมงเย็นกว่าๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะ live stream สุ่มให้ดูนะก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นสายฟรีนะครับผมที่ผมบอก มันก็ 15 ใบนี่คือคุณไปสุ่มวันสุดท้ายคุณได้ฟรีมาประมาณ 15 ใบอะไรประมาณนี้แล้วก็มันก็จะเหลืออยู่ 45 ผมก็เอาคูณ 98 ไปนี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ต่อไปสำหรับสายเติมล่ะ สายเติมเป็นยังไง สายเติมเนี่ยก็จะมีแพ็คอยู่ที่ 229 บาทนะครับผม หรือว่าเติมกับ PowerPay เนี่ยทุกคนก็ต้องไปเลือกแพ็คอื่นๆนะ จากนั้นเนี่ยคุณก็ลองไปเทียบราคาดู 329 เขาก็จะบอกว่าคุณก็จะได้จ่ายอยู่ที่ 290 บาท ถ้าเติมกับ PowerPay แม่ถูกมากๆเลยนะครับผม ก็จะได้อยู่ที่ 260 ตั๋ว หรือตีง่ายๆเป็น 26 ตั๋ว ทีนี้เราเอามาบวกกับสายฟรีดูนะครับผมพยายามแบบเป็นสายฟรีให้สุดอะก็คือสายฟรีเนี่ยเราได้อยู่ที่ 15 ใบใช่ไหม เราบวกเข้าไปเลยครับผม บวกอีก 26 ใบถ้าเกิดว่าเราเติม ดูนะปึ๊บ เท่ากับเท่าไหร่ ก็จะได้อยู่ที่ 41 ใบนะครับผม ก็มีโอกาสออกแล้วนะ แต่เราแบบคำนวณแบบการันตีเลยไง อีกกี่ใบนะครับผม อีกประมาณ 19 ใบ ดังนั้นเนี่ยเราก็เอา 19 ใบนะครับผม คูณด้วย 98 จากนั้นเนี่ย เท่ากับนะครับผมก็จะเป็น 1,862 นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เฮ้ยใช่ป่าวะ ใช่นะครับผมประมาณนี้แหละนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเติมแล้วก็รอสุ่มในวันสุดท้ายมันก็ประหยัดอย่างมากเลย เติมแพ็คแค่ 300 กว่าบาท แล้วก็เตรียมเพชรไว้ประมาณ 1,800 กว่าๆนะครับผม แล้วก็ทำภารกิจรายวันด้วยให้มันครบนะ นี่ก็จะเป็นหลักการคำนวณง่ายๆนะครับผม 1 แต้ม lucky เท่ากับคูณ 98 ไปนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าคุณต้องเสียเพชรเท่าไหร่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาแบบตรงๆ ผมจะเอา2 skin อยู่แล้ว ผมอยากคำนวณมากเลย ก็คือ 60 นะครับผม 60 แต้ม lucky คูณด้วย 98 จากนั้นเนี่ยราคาเต็มๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ 5,880 โดยไม่คำนวณเกี่ยวกับการที่คุณต้องไปลง dungeon นะครับผมเพื่อหาตั๋วสุ่มนะครับผมนี่คือการสุ่มแบบตรงๆเลย เราซื้อเพชรมาแล้วเราก็มาสุ่มก็จะเป็นประมาณที่ 5,880 นะครับผมก็ลองไปใช้ดู ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าการ request รายวันเนี่ยมันจะได้ตั๋วสุ่มเท่าไหร่ผมก็จะใช้ bot นี่แหละนะครับผมช่วงนี้ผมขี้เกียจไม่รู้เป็นไรไหนๆก็เป็นสายเติมแล้วได้ตัวนี้มาตั้งเยอะตั้งแยะ ผมก็จะแบบใช้แบบให้เป็นประโยชน์ก็แล้วกันอันนี้ก็เอาเป็นสายพืช เอาเป็นสายสัตว์ก็แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ตั้งตัวนี้ไปโรงเรียนฝึกฝนเคลียร์3ครั้งโอเค แล้วก็เอ้ยนะครับผมเอาประมาณสัก5ครั้งไปเลยนะ แล้วก็นิ่งหลง อันนี้ผม2ดาวแดงแล้ว ขอเปลี่ยนก็แล้วกัน เอาเป็นไต้บุบไปดันไม่มีอีก โอเค เอาออกก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมหาเองก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่นะ โดย quest แรกที่น้องต่ายผมไปทำนั่นคือรังอสูร ซึ่งรังอสูรผมยังไม่ได้อันนี้เลยยังไม่ได้ส่งวิญญาจารย์ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะ ต้องรอดูในป่าล่าวิญญาณ การที่เราจะได้ตั๋วสุ่มเนี่ยเราต้องเสียไส้กรอกก่อนนะ นี่ก็จะเป็นด่านนี้เลยที่ผมจะเริ่มเสียไส้กรอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตั๋วสุ่มเท่าไหร่นะ limit อยู่ที่ 50 ครั้งต่อวันนะ ไม่สูงกว่านี้ ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็พยายามเก็บให้ครบนะ50 ใบนั่นแหละ
มันจะช่วยไปคุณประหยัดเพชรไปนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ยังดีบึ้มระเบิดไปครับผมจังหวะนี้นิ่งหลง แล้วก็ใส่ไปปึ๊บปึ๊บรุนแรงรุนแรงนะ
อันนี้จะเป็นการตีประมาณ9ครั้งนะครับผม9วงแหวนปึ๊บเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โหได้วงแหวน 50,000 ปีโอ้ยมีคนได้รับอันนี้แล้วอะ <laughs> ได้รับ skin เสียงได้ประมาณ6ใบนะครับผมเห็นไหมว่ามันสุ่ม drop ผมตีไป9ครั้งแต่มันออกประมาณ6ครั้งแสดงว่าอีก4ครั้งเนี่ยมันไม่ออกมันเป็นการสุ่มนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเคลียร์อันนี้เป็น5ครั้งนะผมจะได้เท่าไหร่ปึ๊บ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 โอเคได้ประมาณ2ใบนะครับผม มันเป็นการสุ่ม drop อะดังนั้นเนี่ยมันคงต้องใช้ไส้กรอกค่อนข้างเยอะนะการหาชิ้นส่วนตัวละครมันไม่ได้นะทีนี้ตัวนี้ได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมจำได้ว่ามันดีแล้วมันจะได้นี่ตัวนี้เลย
กวาดล้างไปครับผมปึ๊บโอเค เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับผมประมาณเท่าไหร่เนี่ย ตัวเดียวนะครับผมรีประมาณ4ครั้งได้ตัวเดียวโอ้โหเกลือจะจัดเลยอ่ะโอเครีไปครับผมกวาดล้างรอบนี้ก็ได้ตัวเดียวอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ล่ะรีไปครับผม ได้ตัวเดียวอีกแล้วเอ้ยมันล็อกปะเนี่ย มันไม่น่าจะได้ตัวเดียวนะ4ครั้งเท่ากับตัวเดียวหรือไงเนี่ยรอบนี้ได้2ตัวนะ มันต้องแบบนี้สิมันต้องแบบนี้ดิ โอเคตัวนี้ก็น่าจะได้ใช้เยอะอยู่กวาดล้างไป ปั๊บโอเค2ตัวนะกวาดล้างอีกปั๊บใช้เยอะอยู่นะตอนแรกผมมีไส้กรอกเท่าไหร่คุณลองสังเกตดูนะอยู่ที่ด้านบนอะ <laughs> ตอนนี้ผมเหลือเท่าไหร่ก็นั่นแหละนะผมเสียเยอะมากเลยในตอนนี้ปึ๊บโอเค รีไปเรื่อยๆปึ๊บ ครั้งสุดท้ายไป
โอเคที่เหลือเราก็ไปทำภารกิจอย่างอื่นนะครับผมอย่างเช่นตีด่านลงบอสเดี๋ยวผมจะเอาให้ผมหมดตูดผมจำได้ว่ามีอยู่ประมาณ500ใช่ป่ะมาดูว่า500ผมเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะทั้งหมดเนี่ยเราก็ไปตีอันนี้ต่อผมยังไม่ได้ตีเลย
โอเคตีวงแหวนนะครับผมประมาณ3ครั้งต่อวันตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมไปทวนอีกรอบหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างที่คุณจะไปตีแล้วคุณจะได้ตัวสุ่มนะไปปุ๊บจริงๆมันก็ อะไรก็ได้แหละเอาจริงนะ <laughs> ถึงแม้ไอ้พวกสายใยนั่นมันจะไม่เกี่ยวข้องก็ตามเพราะว่ามันได้จำกัดแค่3ครั้งใช่ไหมล่ะแต่ตัวนี้มันไม่ได้จำกัดไงประเด็น เอาเลยปึ๊บ แค่คุณล่าสัตว์วิญญาณคุณก็ได้แล้วอะมีโอกาส drop แล้วไปเลยโอ้โหแล้วตันกันหมดด้วย นี่มันไอเสือขาว V2 นี่
เอาล่ะปาไปปื้มเรียบร้อยนะครับผมมาดูกันว่าจะ drop หรือไม่รอบนี้ก็น่าจะ drop แหละนะขอร้องขอร้อง <laughs> drop เพอะนะ ปึ๊บล้มตายไปจังหวะนี้มาดูกัน drop เท่าไหร่เอ่ย drop 2ใบครับผมเฮ้ยถือว่าดีนะถือว่าดีนะ การันตี drop 2ใบทุกรอบไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูได้ตัวเดียวนะครับผมเป็นการสุ่มนะบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะครับผมเมื่อกี้ได้2รอบนี้ได้1แล้วต่อไปไอตัวสุดท้ายมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวที่3เก็บไปแล้วก็หมดภารกิจแล้วนะ หมาเห่าที่อะไรเนี่ยไป เรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะอย่าไปสนใจเสียงหมาเห่า <laughs> ไปครับผมโอเคได้2ใบนะต่อไปผมก็จะมาเคลียร์ตัวนี้เลยนะครับผมกระดูกวิญญาณนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะสำหรับกระดูกวิญญาณก็น่าจะได้2เหมือนกันปะสุ่ม drop เหมือนกันปะ เป็นยังไงเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะ เอางี้ผมไม่ไปอ่านแล้ว ผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างว่าลงอะไรถึงจะได้บ้างนะครับผมนี่เราก็ได้ตั๋วมาอีก1ใบ ก็เหมือนเดิมครับผมออก drop 1ใบ2ใบนั่นแหละลังอสูรสำหรับลังอสูรเนี่ย โอเคน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ ตอนนี้ไส้กรอกผมเกือบหมดแล้วนะ จาก500คุณคิดดู แล้วก็จะไปดูกันนะ ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ไปกี่ใบแล้ว ตอนนี้ผมมาได้มาประมาณ28ใบเฮ้ยใช้ไส้กรอกค่อนข้างเยอะอยู่นะ28ใบนี่มันก็จะบอกนะครับผมว่าคุณได้เท่าไหร่ limit ของวันนี้เนี่ยก็จะเป็น50นะ ตอนนี้ผมได้มาแล้ว28ดังนั้นเนี่ยก็หาอีกให้ครบนะ ตอนนี้หมดไปเยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป วันนี้5โมงเย็นอย่าลืมมาดู stream นะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเลย แล้วก็จะซูมของเพื่อนให้ดูด้วย ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าดูกันแบบจุๆผมจะได้ skin นี่หลงๆหรือว่าเสี่ยงๆแต่ยังไงผมก็เอาแบบ2 skin นี้อย่างแน่นอนนะ ก็คือวันนี้จะเอาสัก1 skin ก่อนแล้วก็วันสุดท้ายค่อยเอาอีก1 skin สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye นะครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง